อ่าเดี๋ยวเราไปเปิดบัญชีฝากสลากกันนะครับเนื่องจากตอนนี้เรามีแค่ บัญชีออมทรัพย์นะครับเราจะทำการซื้อสลากเราก็ต้องไปเปิดบัญชีฝากสลากก่อน
ขอเชิญหมายเลข
แล้วค่อยไปจองสลากเนาะไป
สามศูนย์
นั่ง
เนี่ย
อ่ะ
นี่ไง
สองหนึ่งสองเก้าที่
อยู่หนึ่งหมื่นห้าพันหน่วยละยี่สิบบาทใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าซื้อหนึ่งหมื่นห้าพันเลยครับ
ซื้อหนึ่งหมื่นห้าพัน
เดี๋ยว
ครับ
เงินมันจะไปอยู่ในบัญชีไหน
ไปอยู่ในบัญชีสลาก ซื้อเสร็จแล้วมันสามารถเช็คได้ไหมครับว่า อ่าบัญชีสลากของเรามีฝากเลขอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ
อืม คือตอนเนี้ยเลขมันยังออกยังยังมันยังไม่ออก
ใน
เพราะว่าตอนเนี้ยมันอยู่ในช่วงขั้นตอนการจอง
อ๋อ
เลขมันจะไปออกตอนวันที่
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดใช่
หักเงินจากบัญชีบัญชีตัวนี้เพื่อที่จะซื้อสลาก
เพราะว่าระบบมันจะหักเองอัตโนมัติ
นะ
นามสกุลนะ
นาม อ่านามสกุลด้วย
นามสกุลด้วยครับเขียนยาวไปเลยไม่เป็นไร
อ๋อจะมีสลากเป็นกระดาษให้ใช่ไหมครับ
คือใช่ค่ะ แต่ว่าเอาใบนี้มาด้วยนะ ใบนี้อย่าหายนะ
โอ้
เพราะว่าใบนี้จะต้องกรอกลงไปว่าเอ่อได้สลากหมายเลขอะไรถึงหมายเลขอะไรอย่างนี้นะ
อ๋อตอนจองคือยังไม่รู้ว่าได้เลขอะไรใช่ไหมครับ วันที่สิบเจ็ดให้เอาตัวนี้มารับสลากตัวจริง
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเค
เรียบร้อยค่ะ
โอเค สิบเจ็ดหักเงินไปเองเนาะ
ใช่ค่ะหักกันไปเอง
โอเค ขอบคุณครับ ไปฟิ